สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำแนวข้อสอบ นายร้อยตำรวจปี หกสิบ ในเรื่องการหาปริมาตรทรงกระบอกและทรงกลม โจทย์ถามว่าถ้าวัตถุทรงกลมและทรงกระบอกมีปริมาตรเท่ากัน เส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมยาวเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลาง ของฐานทรงกระบอก แล้วความสูงของทรงกระบอกคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลม อ่ะเรามาฝึกทำกันนะครับพี่ก็ เอารูปทรงกระบอกและทรงกลมมานะครับเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์บอกว่านะครับ วัตถุทรงกลมและทรงกระบอกมีปริมาตรเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นปริมาตร ทรงกระบอก เท่ากับปริมาตรทรงกลม เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆต้องรู้นะครับก็คือสูตรการหาปริมาตรทรง กระบอกนะครับ เท่ากับ พาย r ยกกำลัง สอง h นะครับส่วนนะครับปริมาตรทรงกลมนะครับ สูตรก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะปริมาตรทรงกระบอกก็คือ พาย r ยกกำลัง สอง h จะเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม แล้วโจทย์ บอกว่านะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของ ทรงกลมนะครับทรงกลมนี้อันนี้คือรัศมีใช่ไหมครับ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ลากมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะพี่ให้เป็น เท่ากับ d แล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางเขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกลมเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของ ฐานของทรงกระบอก ทรงกระบอกก็ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ลากยาวนี้ ตรงนี้ก็ให้เป็น d เหมือนกัน มันเท่ากันนะครับ แล้วโจทย์ถามว่านะครับความสูงของทรงกระบอก ตัวนี้นะความสูงของทรงกระบอก ช่วงนี้นะครับ คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมก็คือ d ของทรงกลมนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณานะครับ นี่รัศมีครับ รัศมีเพราะฉะนั้น r มันเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางครับ อ่าเราก็ตรงนี้ไว้นะรัศมีมันต้องเท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเราให้เส้นผ่านศูนย์กลาง แทนด้วย d แล้วกันนะครับ เพราะนั้นรัศมีนะครับก็เท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางส่วนสองนะหรือ d ส่วนสองอ่าเราก็มาเริ่มทำนะครับเพราะว่าโจทย์บอก มาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวไขคำตอบนะครับปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับปริมาตรทรงกลมนะครับ พาย r กำลัง สอง h เท่ากับสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามเพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายข้างนะครับ ก็จะได้ h เท่ากับ มันกลายเป็นสี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสามนะครับ ส่วนด้วยนะครับ พาย r ยกกำลังสอง ตัวนี้พายตัดพายใช่ไหม r ยกกำลังสามส่วนด้วย r ยกกำลังสองก็เหลือแค่ r เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ h เท่ากับ สี่ส่วนสาม r นะครับ โดย r ตัวนี้ก็คืออะไรครับ รัศมี ทรงกลมใช่ไหม แต่โจทย์ถามว่านะครับ ความสูงของทรงกระบอกเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของ เส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกลม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรัศมีเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือรัศมีเท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางส่วนสองก็คือ d ส่วนสองนั่นเอง เราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ สี่ส่วนสามนะครับ r ตรงนี้ก็เปลี่ยนกลายเป็นคูณ d ส่วนด้วยสอง อ่าก็ได้เท่ากับ คูณกันก็กลายเป็น สี่ส่วนหก d นะครับ h เท่ากับสี่ส่วนหก d เราก็ตัดใช่ไหม ตึ้งนะก็กลายเป็นสองส่วนสามเพราะฉะนั้น h เท่ากับ สองส่วนสาม d นะครับ โดย h ตัวนี้ก็คือ ความสูงนะครับ ของทรงกระบอก อ่า d ตัวนี้ก็คือ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ทรงกลม ก็ตามที่โจทย์ถามนะครับ ถามว่านะครับ ความสูงของทรงกระบอกคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของ เส้นผ่าศูนย์กลางทรงกลมครับ ความสูงของทรงกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลางทรงกลมก็คิดเป็น สองส่วนสามนะครับของเส้นผ่าศูนย์กลางทรงกลมข้อนี้ก็ตอบเท่ากับสองส่วนสาม ตอบข้อที่สองนะครับไม่ยากนะครับ นี่ก็เป็นแนวโจทย์ข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เป็นการนำสูตรนะครับการหาปริมาตรทรงกระบอกกับปริมาตรทรงกลมมาใช้ร่วมกัน น้องๆก็ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ